คุณหมอบอกเสร็จแล้วเนี่ยคือไม่รู้เรื่องเลยนะว่าทำเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ ฟางนะคะ เป็นโมเดล Japan Expo ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้จะมาผ่าตัดกระพุ้งแก้มค่ะ มีนัดกับคุณหมอโจ้ค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยที่อยากทำเนี่ยเพราะว่าคือแบบเราถ่ายงานอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยเราแบบรูปร่างโอเค แต่แบบเฮ้ยพอเวลาเข้ากล้องเฮ้ยแบบเจอตัวจริงเฮ้ยแกก็ไม่ได้ตัวอ้วนว่ะแต่ทำไมแบบอยู่ในกล้องมันตัวใหญ่จังวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเหมือนประมาณว่าเออนั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าเราต้องมาโดนสิ่งนี้แหละ ตื่นเต้นนิดนึง แต่คิดว่าคุณหมอที่นี่เขาเก่ง เพราะว่าเราก็ดูข้อมูลศึกษาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ตแล้วเขามีเป็นหมื่นๆเคสเลยที่เขาผ่าตัดแล้วแบบอุ้ยทุกคนออกมาแบบสวยเป๊ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่าผ่าตัดออกมาแล้วคือแบบหน้าไม่ช้ำ สามารถออกไปช้อปปิ้งกินข้าวได้ตามปกติ ที่นี่เขามีเทคนิคที่แบบว่าเก็บแก้มด้วยทำให้เราดูแบบหน้าเรียวสวยขึ้นด้วย ก็เลยอยากที่จะแบบผ่าตัดกระพุ้งแก้มจ้า
คือการตัดกระพุ้งแก้มอะครับ มันก็จะสามารถลดแก้มช่วงนี้ได้แหละแล้วก็การเป็นการปรับรูปหน้าให้ที่หน้ามันไม่เท่ากันเนี่ยให้มันเท่ากันมากขึ้นด้วย
อืม
การตัดกระพุ้งแก้มเนี่ยมันเห็นผลค่อนข้างชัด เพราะว่ามันเป็นการเอาไขมันที่แก้มเนี่ยทั้งก้อนเลยออกมาเลย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยววันนี้นอกจากจะตัดไปแล้ว เราก็จะเย็บกระชับกล้ามเนื้อด้วยทำให้หลังทำเนี่ยแก้มเราจะตึงแล้วก็กระชับมากขึ้น
อย่างนี้มันจะเจ็บไหมคะหมอ มันต้องวางยาสลบไหมคะ
ใช้เฉพาะยาชาครับ
ยาชา
ส่วนใหญ่ที่มาทำเนี่ยบอกว่าเจ็บเนาะก็ผ่าฟันคุดใช่ครับ
แล้วคือแผลนี่จะขนาดใหญ่ไหมคะคุณหมอ
แผลนั้นอยู่ในปากนะครับ ข้างละหนึ่งเซนติเมตร
โหเล็กมากเลย แล้วมันจะเห็นผลชัดเจนประมาณกี่เดือนคะคุณหมอ
เริ่มเห็นผลประมาณหนึ่งเดือนหลังจากผ่าตัดไปครับ
สมมติว่าถ้าเกิดเราอ้วนขึ้น
ครับ คือถ้าน้ำหนักขึ้นเนี่ยต้องขึ้นอย่างน้อยๆสิบโลเลยนะ มันถึงจะเริ่มกลับมา
โอ้ อยากทำแล้วว่าคุณหมอ ทำได้เลยไหมคะ
ไปเดี๋ยวไปทำเลยครับ
ชิลมาก ไม่เจ็บเลยจ้า มีตึงๆนิดหน่อย แล้วก็มีแบบรู้สึกตอนแบบฉีดยาชานิดเดียวจริงๆ ฟินเวอร์ ตอนนี้เราก็ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปประคบเย็น ตอนนี้ก็ยังประคบเย็นอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองดูหลังจากนี้นะคะ ประมาณเจ็ดวันหรือว่าหนึ่งเดือนจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ผ่าตัดกระพุ้งแก้มครบหนึ่งเดือนแล้ว คือปกติแล้วแผลข้างในก็คือรู้สึกว่าแบบไม่ได้มีอะไร คือเหมือนปกติเลย คือเหมือนไม่ได้ทำอะไรมา ผลเราตอนนี้คือพอใจมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้คือฟางถ่ายรูปแล้วแก้มมันจะออกมาด้านข้าง คือค่อนข้างเยอะแล้วหน้าสองข้างไม่เท่ากัน แต่พอหลังจากทำมาเสร็จเนี่ยหน้ามันรูปหน้ามันดูเล็กลง แล้วมันก็ทำให้เราหามุมถ่ายรูปได้ดีขึ้น ตอนที่เข้าไปใช่ไหมก็คือแบบนอนรอคุณหมอ แล้วคุณหมอก็ชวนเราคุยสนุกสนานเลยแล้วคุณหมอก็คือบอกอ่ะเดี๋ยวฉีดยาชาแล้วนะแล้วก็คือแบบคุณหมอบอกเสร็จแล้วเนี่ยคือไม่รู้เรื่องเลยนะว่าทำเสร็จแล้ว คือมันอาจจะบวมๆนิดนึง แต่ว่าหลังจากนั้นเจ็ดวันเนี่ยก็คือเข้าที่แล้วก็คือหน้าค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆตามลำดับค่ะ มาที่นี่เลยที่นี่ดีมากเลยค่ะ คุณหมอน่ารักแล้วก็พี่ๆพยาบาลดูแลดีมากเลยนะคะ ที่ HERS clinic แนะนำเลยนะคะทุกคนแล้วก็เดินทางสะดวกอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที เลย เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารออกมาประตูสี่ก็คือถึงเลย คลินิกสะอาด แล้วก็มีบริการน้ำดื่ม <laughs> เย็นๆให้ทานระหว่างรอปรึกษาคุณหมอด้วยค่ะ